สวัสดีครับอยู่ผม BOSPC นะวันนี้ไม่ได้มารีวิวคอมครับวันนี้ผมมารีวิวนี่ครับ X Max ตัวร้ายของคนดังโคกกวด
สวัสดีครับ
โอเค รถนี้เป็น ปีล่าสุดยัง
ปีล่าสุดครับ
ปีล่าสุดก็คือโฉมนี้
ใช่ครับ
โฉมนี้ คุณแต่งอะไรไปบ้างครับ
ก็
เอา part เห็นคาร์บอนเต็มเลยเอา
มี
part ของคาร์บอนก่อนดีกว่ามากล้องมาครับกล้อง
มีพวกคาร์บอนนี่แหละครับ
ไหนเริ่มตั้งแต่ตรงไหนคาร์บอนมีตรงไหนบ้างครับหน้าเลยอันนี้คือ
ปิดแบต
อะไรนะครับ
ปิดแบตคาร์บอนเขาเรียกปิดแบตครับ
อ๋อเขาเรียกว่าปิดแบตคาร์บอนอันนี้เป็น
ใช่ครับ
turn หรือซื้อเป็นชิ้น
ซื้อขาดครับ
อันนี้เป็น pure คาร์บอน
จะเป็นใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ไม่ใช่หุ้มนะนี่เป็น pure ไหม
หุ้มมันแบบ ก็เป็นชิ้นเดิมแล้วก็หุ้มผ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับแต่เป็นคาร์บอนแท้
กี่บาทนี่กี่บาทซื้อขาดนี่กี่บาท
อันนี้2,400ซื้อขาด
2,400แล้วมีชิว
ชิวนี้มา500
500
ใช่ครับ
แล้วกระจกอย่างเงี้ยครับ
กระจก400
กระจก400คู่หนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ปรับได้ไหมครับอ๋อปรับได้
ปรับได้
ปรับได้อยู่
อันนี้ใส่ลบจ่า
ใส่อะไรนะ
ลบจ่า
ลบจ่า
เขา เรียกกระจกลบจ่า
อ๋อกระจกลบจ่าเป็นศัพท์ของเขานะเอามาชุดนี่ดีกว่าชุดแฮนด์ดีกว่า
ใช่
มีกี่ชิ้นนี้กี่ชิ้นคาร์บอนกี่ชิ้น
สองชิ้น
อันนี้
อันนี้เป็นครอบแฮนด์บน
ครอบแฮนด์บน
ใช่
กี่บาทกี่บาทแฮนด์บน
อันนี้2,400ครับ
2,400
JR คาร์บอน
อ๋อจาก JR Carbon นะ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นี่ต้องอวยด้วยไหมครับ
เออ เราติดติ๊กเกอร์อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้
อันนี้ก็400
400 โอ้โห
อันนี้ร้านอื่น
อันนี้ร้านอื่นนะ
หลายสำนัก
ชุดบนนี้มีอุด
อันนี้150
อันนี้150คู่หนึ่งอันนี้
ใช่ อันนี้200กว่าบาท
200กว่าบาทเป็นแค่ครอบบน
ใช่เป็นแค่ครอบปั๊ม
คร อบบนน้ำมันเบรก ชุดหน้ามีตรงนี้อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้กระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าครับ
กระเป๋า
กระเป๋าซ้ายขวา
เหมือนบล็อกนะบล็อกไม่ใช่บล็อกน้ำนะอันนี้บล็อก
ไม่ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรที่ใส่ของ
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นเก๊ะ
เป็นเก๊ะ อ๋อเปิดได้อย่างนี้
ใช่
สองฝั่งเลยไหมครับเนี่ย
สองฝั่งเลยครับ
แต่เปิดได้อันนี้พัง
แต่อันนี้ต้องใช้กุญแจ
อ๋อนี่ใช้กุญแจแต่อันนี้กดได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาโดนขโมยเลยครับอย่างนี้
ก็ได้อยู่
อ๋ออันนี้กี่บาทครับคู่หนึ่ง
แต่อันนี้1,400ครับ ใช่
1,400เอาหมดยังชุดนี้หมดยังมีอะไรไหมครับ
ก็ <laughs> อุแทน150
มีอุดแฮนด์ 150
ใช่ครับ
ในปั๊มบนยังไม่มานะ
ยังครับยัง
แบมโบ้เดี๋ยวต้องมานะแบมโบ้นะโอเคมีอะไรครับมีอะไรอีก
ใช่ครับ คาร์บอนปิดท้าย
คาร์บอนท้าย
ใช่
ไฟท้ายมีไหมครับ
ไฟท้ายเป็นแค่กรอบสีดำ
อ๋อเป็นกรอบ
ตอนแรกเป็นสีแดงครับ
อ๋ออันนี้ไฟเดิมเลยเหรอเฮ้ยสวยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยอ๋อเป็นแค่ขอบปิด
ใช่ครับ
มีท่อ อ๋อท่อเดิม
ท่อเดิมท่อเดิม
ทำไมใส่ท่อเดิมอะครับ
ก็ ท่อดังเดี๋ยวตำรวจจับอีก
อ๋อผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายก็อย่าไปทำนะครับอะไรที่มันดังๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มีตรงไหนไหมครับมีโช้ค
โช้ค Profender ครับตัวเริ่มต้น
Profender
ใช่ครับ
Profender นี่ปรับอะไรยังไงบ้างครับ ปรับได้ไหมครับ
จะมีปรับ เนี่ยครับความเหนื่อยอะไรเนี่ยพวกนี้
อ๋อปรับระดับ
ใช่ปรับระดับ
มากี่ระได้กี่ระดับครับเนี่ย
preload ได้16ครับ
อ๋อได้16ระดับอันนี้เซตไว้ยังไงครับ
ใช่ก็ตั้ง ประมาณ8-9ครับ
อ๋อเซตไว้ 8-9
ใช้งานทั่วไป ใช่ครับ
อันนี้คู่เท่าไหร่ครับเนี่ยโช้ค
5,400ครับซื้อมา
5,400ก็คงไม่ต้องฟังเสียงท่อนะมันก็ท่อเดิมอะเนาะ
ใช่ แล้วก็ยางตึงอยู่
เฮ้ยยางอะไรครับเนี่ย
Pirelli ครับป้ายเหลือง
Pirelli ป้ายเหลืองเหรอครับ
ใช่ตอนนี้ดำแล้ว
อ๋อตอนนี้ดำแล้วเนาะต้องเช็ดนะ
ไม่ได้ล้าง นี่ครับนี่
เฮ้ยสวยนะสวยนะอันนี้คู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
6,800ครับ
6,800
รวมใส่นะรวมถ่วงด้วยครับ
โอ้แล้วคาร์บอนท่อนี่มาเมื่อไหร่ครับครอบท่อเนี่ย
นะครับ อันนี้ของเดิม
ไม่มันจะมาเมื่อไหร่ครับ
อ๋อในสักพักเลยครับ
อ๋อสักพักอยู่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคก็เบ็ดเสร็จนะประมาณได้ไหมประมาณ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
อ๋อจำไม่ได้แล้วมัน
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยนะหลายอย่างเนาะ อันนี้ยางก็คู่หนึ่งยางกี่บาท
6,800
เท่าไหร่นะ
6,800
6,800
รวมใส่รวมถ่วง
เฮ้ยมีเบาะด้วยว่ะ
เออบอก <laughs> ใช่ใช่
ไม่เบาะปาด
อันนี้ของ
เดิมปาดหรือซื้อยก
ซื้อขาดครับเนี่ย
อ๋อซื้อขาด
เสกกม9
อ๋อ
ผมไม่รู้จักหรอกผมเห็นสวยดิ
อ๋อเสกกม 9อันนี้เขาเป็นสปอนไหมครับเนี่ยคุณพูดชื่อพูดอะไรอ๋อไม่ใช่นะ
ใช่ ไม่ เป็น ไม่ใช่ครับ
โอเคมีอะไรอีกไหมครับเนี่ย
ก็มีพวกจัดทรงโหลดหน้าอะไรมานี่ครับ
เครื่องอะไรเดิมไหม
เดิมครับเดิม
ไม่ไล่เม็ดไล่ชามไม่มีนะ
เดี๋ยวพัง
อ๋อเดี๋ยวพัง
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้ใช่ไหม มีอะไรอีกไหมครับน้ำมันเติมอะไรครับดีเซลหรือเบนซินหรืออะไร
95
95 95 45
ใช่ครับ
96
54
โอเครู้เรื่อง
ต้องเติมคาวเทคเท่านั้น
ครับผมถามคุณเลยอย่างนี้เลยนะคุณบีมนะ
ครับ
เนี่ยสาวกรีดไหมส่งนี้คือมีสาวไหม
ผมไม่มีสาวแต่สาวกรี๊ดครับไปอ่ะ
อ๋อกรีดรถ
ผมแล้วล้ม
อ๋อรถล้ม
ใช่
โอเคก็ ประมาณนี้นะ เอาถามอย่างง่ายๆเลย เอาตังไหนมาซื้อได้ข่าวว่าขายการ์ดจอรวยนี่จริงไหม
ก็จริง
ขายการ์ดจอทุกวัน
ใช่ครับ
จนมีวันนี้ได้
ใช่ครับ
คอนเซปต์ต่อไปคืออะไร คันนี้
ก็จะเติมคาร์บอนไปเรื่อยครับ
อ๋อเติมคาร์บอน
กำลัง
ตรงไหนครับ
ก็
จุดต่อไป
มีตรงนี้อันนี้เขาเรียกตัว Y
อันนี้ตัว Y
ใช่ตรงนี้
อ๋อ Y คาร์บอนคือชิ้นอ๋อคือชิ้นนี้
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเท่าไหร่ครับในอนาคตนี้ชิ้นนี้
ประมาณ1,500 1,400 1,500
อ๋อ 1,500 1,400ต่อไปครับต่อไปคาร์บอนเนี่ยมัน
ก็พวกนี้แหละพี่ชุดหน้าอะไรเงี้ยเต็มเลย
อ๋อชุดหน้าตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ไมล์เท่าไหร่ละไมล์กี่หมื่นโลละ
18,800เกือบ19,000แล้วครับ
ไอตัวนี้มันบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ปะ
ได้ครับ
อ๋อเป็นจอ LCD
ใช่ครับส่ง
มันเปิดดูได้ไหมครับเนี่ย
เปิดได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ก็ส่ง map ขึ้นจออะไรอย่างงี้ได้
อ๋อเป็นจอสีอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับ
มีแอปไหม
มีครับ Y Connect
อ๋อเป็น Y Connect
ใช่ครับ
โอเค โอ้ยรถ 18,000 โล
ใช่ครับ
18,000 โลนี่แค่ไปกับโคกวดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
กี่เดือนครับรถกี่เดือน
ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อปีกว่า
ปีต้นๆอันนี้แต่งรถจนไม่มีตังค์เติมน้ำมันมันเป็นอย่างนี้
อันนี้มันเหลือขีดเดียวนะครับเนี่ย อ๋อ
ใช่ครับ
รถเดิมก็ยอมเดินดีกว่าตามคอนเซปต์อย่างโช้ค
เราเติม ครับ
Profender เนี่ย คุณลองพูดดิ feeling มันเป็นยังไง
นุ่ม <laughs> นุ่มนึบ
นุ่มหนึบ
ใช่ ก็
พอไหมอยู่ไหมอนาคต
อยู่ครับ
โอลง Öhlins
โอ้ย
อะไรมาไหม
อันนี้มันไม่ถึงมือแล้วเขาเรียกไม่ถึงมือ
YSS ไม่ถึงมือต้องมา
ใช่ต้องมีใช่
ของมันต้องมาโช้คหน้ามี setup อะไรไหมครับโช้คหน้า
ก็เซ็ต น้ำมันโช้คเซ็ตสปริงโหลดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเซ็ต โช้คเดิม
ใช่ครับ
แต่เซ็ต
เซ็ตน้ำมัน
ถอดเซ็ตใหม่
ใช่ครับก็โหลดลง
ประมาณนี้
3 นิ้ว
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ไม่รู้อะนะเบาะกี่บาทนะลืมละ
ประมาณ2,000 2,200 2,300
สองแล้วเบาะเดิม
บ่อเดิม
ขายไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่ทุกชิ้น
เอา ยังอยู่ทุกชิ้น
เพราะว่าผมซื้อขายทุกชิ้นครับ
ก็ไว้ในรกๆร้านกู
ใช่ครับ
แล้วพวกเนี้ย
พวกนี้ก็อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ใช่ครับ
อ๋อไม่ขาย
ไม่ขาย
เก็บไว้อร่อยอะไรเป็น spare เผื่อรถล้มถลอกเนาะไว้
ใช่ครับ ใช่
spare โอเคโอเคก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็น X-Max ตัวตึงตัวหนึ่งในโคราชนะขับไปสาวเหลียว
ตัวไล่โคกวด
โอเคโอเคก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครชอบ X-Max คันนี้อันนี้หาตัวจับได้ไหมในโคราชนี่มีตึงกว่านี้ไหม
ได้มีอยู่
ก็มีตึงอยู่
โซนระยองตึงอยู่
โซนระยองใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ฝากถึงระยองนะชื่อบอกชื่อไหม
หืม
บอกชื่อไหมใครเป็นอริเป็นอะไรเราอยู่ระยองอยู่อะไร
เดี๋ยวบอกดีกว่า
เดี๋ยวไม่บอก
ใช่
ก็มาเจอนักปราชญ์ผมได้แล้วกันแค่นั้นแหละ ฝากด้วยละกันที่BOSSPCครับ